ใครที่เล่นแบดแล้วก็มีอาการบาดเจ็บตรงเอ็นข้อศอกนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นเทนนิสเอลโบนะคะ นอกจากจะปรับท่าตีแล้วเนี่ย เรายังต้องเสริมความแข็งแรงให้เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ แนะนำท่าเวทเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ท่าแรกเลยนะคะ หาขอบโต๊ะขอบอะไรก็ได้นะคะ ถือดัมเบลที่ไม่ต้องหนักมากนะคะ ตัวนี้ สองจุดห้า กิโลนะคะ เนี่ย เอาแขนเราวางไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะออกแรงตรงกล้ามเนื้อแขนตรงนี้โดยตรงนะคะ แขนห้อยแบบนี้นะ ท่าแรกก็คือท่าบิดมอเตอร์ไซค์นะคะ เนี่ยกระดกแขนขึ้นนะคะ กระดกแขนลง เนี่ยค่ะ ไปแบบนี้นะคะ ช้าๆ อาจจะทำสิบครั้ง สามเซตก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ กล้ามเนื้อด้านตรงข้ามนะคะ ให้ถือดัมเบลปล่อยลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กระดกข้อมือขึ้นมานะคะ นี่ กระดกข้อมือขึ้นมานะคะ ทำสิบครั้งนะคะ สามเซตเหมือนกัน และท่าสุดท้ายนะคะ หมุนแขนเข้า หมุนแขนออกแบบนี้นะคะ ก็ทำได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเมื่อยนะ จนกว่าจะล้านะคะ เพราะว่าน้ำหนักที่เราใช้เนี่ยไม่เยอะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้น้ำหนักเยอะนะ คือกล้ามเนื้อมันมัดเล็กนะคะ ก็ใช้น้ำหนักเบาๆก็พอนะ ใครกำลังหาซื้อดัมเบลนะคะ พิมพ์ปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะ